ข้อความจากท่านไคออน มีคำถามว่าทำไมเราต้องสร้างสรรค์ด้วย เพราะว่าก่อนหน้าที่จะมีการสร้างสรรค์นั้น ชิ้นส่วนต่างๆของพระเจ้าก็มีการดำรงอยู่ในสภาวะแห่งความรักและความเมตตากรุณาอยู่แล้ว ก็อยู่กันฉันพี่น้องอยู่แล้ว สภาวะดังกล่าวนี้ก็น่าจะสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว ทำไมเราต้องสร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยล่ะ ทำไมเราถึงไม่พึงพอใจในสภาวะที่เราเป็นอยู่ล่ะ ซึ่งก็เป็นโลกแห่งความเป็นจริงที่เต็มเปี่ยมสมบูรณ์ดีแล้วนี่นา คำตอบ สำหรับทวยเทพทั้งหลายที่คุณเรียกกันว่าพระเจ้า ก็อด แล้ว การสร้างสรรค์มันก็เหมือนกับการหายใจของมนุษย์โลกนี่แหละ เพราะว่าณฟากฝั่งนี้ของม่านพราง มันมีความสนุกสนานอยู่อย่างหนึ่ง ที่มันจะเกิดขึ้นจากการสร้างสรรค์ความศักดิ์สิทธิ์ให้มากขึ้นเรื่อยๆ คุณคิดว่าพระเจ้าคือพลังงานชนิดหนึ่ง ที่วันๆเอาแต่อยู่บนสวรรค์เพื่อเฉลิมฉลองให้กับตัวเองอย่างนั้นหรือ คำตอบคือมันไม่ใช่เลย คำจำกัดความของคำว่าสมบูรณ์แบบนั้นก็เป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ที่หมายถึงการที่คุณมีอิสรภาพในการสร้างสรรค์ความสมบูรณ์แบบขึ้นมาเอง คุณไม่อาจที่จะเข้าใจจิตใจของพระเจ้าได้หรอก ถ้าคุณยังมีจิตใจของมนุษย์อยู่แบบนี้ ซึ่งก็คงเหมือนกับการที่สุนัขของคุณไม่สามารถที่จะช่วยคุณวางแผนการย้ายงานใหม่ในอนาคตได้นั่นแหละ นี่ไม่ใช่การดูถูกนะ เพียงแต่ต้องการยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่าความเป็นทวิภาวะ และมิติที่เป็นตัวเลขโดดๆมิตินี้มันได้ครอบงำความคิดของคุณไปแล้วเรียบร้อยแล้วอย่างสิ้นเชิงอย่างไรบ้างเท่านั้นเอง มีสิ่งมีชีวิตที่อาศัยอยู่ในบ่อน้ำแห่งพระเจ้าจำนวนมากมายก่ายกอง มากมายเกินกว่าที่คุณจะสามารถเข้าใจได้ ดวงดาวแต่ละดวงบนท้องฟ้าที่ทั้งสามารถมองเห็นและมองไม่เห็น เปรียบเสมือนเส้นผมแต่ละเส้นบนศีรษะของเทพเพียงองค์เดียวเท่านั้น เพราะว่าจำนวนของพวกเรานั้นมีมากเกินกว่าจะสามารถนับได้ แต่ว่าพวกเราก็มีจำนวนจำกัด ดาวเคราะห์โลกของคุณมีสิ่งมีชีวิตประเภทเทพชนิดเดียวที่คุณเรียกกันว่าพระเจ้าอาศัยอยู่ ซึ่งคุณเองก็เป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ด้วย หลายคนก็ได้เฝ้ารอคอยวาลานี้มานานแสนนานแล้ว เพื่อที่จะได้มามีส่วนร่วมในการทดสอบอันยอดเยี่ยมที่เรียกว่าโลกแห่งนี้ ดังนั้นดาวเคราะห์โลกของคุณจึงมีจำนวนประชากรเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเหล่านี้ทยอยกันเข้ามาร่วมในการทดสอบกับคุณในดาวเคราะห์แห่งทางเลือกเสรีดวงนี้ เมื่อมาถึงจุดหนึ่ง จำนวนของพวกคุณจะอิ่มตัว ภูมิปัญญาของมนุษย์โลกเป็นไปอย่างที่เราคาดหวังไว้แล้วก็ คุณก็จะสามารถรับมือกับมันได้ด้วยวิธีการที่มีสามัญสำนึกและอย่างมีเกียรติด้วย คำถามที่ถามท่านไคออน ได้โปรดอธิบายถึงกระบวนการในการสะสมกรรมด้านลบให้เข้าใจด้วยเถิด ว่าการกระทำใดๆที่สังคมเรียกมันว่าเป็นการกระทำด้านลบนั้น มันจะไปก่อให้เกิดกรรมด้านลบขึ้นมาโดยอัตโนมัติใช่หรือไม่ หรือว่ามันจะเกี่ยวข้องกับทัศนคติของเราเองด้วย ตัวอย่างเช่น ผมไปคดโกงคนอื่น หลอกลวงคนอื่น ก่ออาชญากรรมอย่างใดอย่างหนึ่งเข้า แต่ทำไปด้วยสภาวะจิตใจที่ปล่อยวาง หรืออาจจะเรียกว่าในสภาวะที่จิตใจเป็นอุเบกขาอย่างสมบูรณ์แบบก็ได้ หรือทำไปด้วยสภาวะจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมชั้นสูงอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วผมก็ยังจะได้รับกรรมด้านลบอยู่ไหม คำตอบจากท่านไคออน มันไม่มีหรอกนะสิ่งที่เรียกว่ากรรมด้านลบน่ะ แต่มันเกิดจากการที่มนุษย์ต้องการจะแบ่งแยกความเป็นขั้วให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องการที่จะใส่มันเอาไว้ในกล่องใดกล่องหนึ่งเท่านั้นเอง จากนั้นเจ้ากล่องที่ว่านี้ก็ได้ถูกส่งต่อๆกันไปจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง ด้วยกระบวนการแบบที่เป็นเอกพจน์ และแบบที่เป็นเส้นตรง แต่อันที่จริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้นเลย นิยามของคำว่ากรรม กรรมคือพลังงานแห่งการไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ดังนั้นมันจึงร้องขออ้อนวอนให้มนุษย์ผู้นั้นทำให้มันสลายไปสักที มันก็เลยจะขับดันให้มนุษย์ผู้นั้นมีพฤติกรรมไปในทางใดทางหนึ่ง หรือได้ไปอาศัยอยู่ในสถานที่ใดสถานที่หนึ่ง เพื่อที่จะได้ไปพบกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพื่อที่จะทำให้มันสูญสลายไปเสียที มันได้ถูกสร้างขึ้นมาในยุคพลังงานเก่าของโลกใบนี้ และก็ส่งผลให้อยู่ในยุคพลังงานเก่าของโลกใบนี้ ซึ่งก็เป็นวิธีการหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงระดับความสั่นสะเทือนของพลังงานของดาวเคราะห์โลก เพื่อให้เป็นไปในทางใดทางหนึ่ง ในขณะที่มนุษย์โลกทั้งหลายกำลังปฏิบัติการกับกรรมของตัวเองอยู่ ด้วยทางเลือกอิสระของพวกเขาเอง ถ้าคุณชำระสะสางกรรมของตัวเองให้หมดไปแล้ว ก็เท่ากับว่าคุณกำลังปลดปล่อยพลังงานเก่าออกไป เท่ากับว่าคุณกำลังเคลื่อนตัวไปอยู่ในที่ที่คุณสามารถมีอิสระในการช่วยเหลือดาวเคราะห์โลกดวงนี้ ด้วยแสงสว่างของคุณเอง นี่ก็เป็นทางเลือกเสรีของคุณเอง มันก็ถูกขับดันด้วยเจตจำนงของคุณเองอีกด้วย ใครก็ตามที่มีทัศนคติที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเจตจำนงด้านจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์แล้ว ก็ได้ย้ายเข้าไปสู่การเป็นมนุษย์โลกเวอร์ชั่นใหม่จริงๆ ผู้ซึ่งจะไม่มีกรรมเก่าจากอดีตชาติเหลือตกค้างอยู่เลย ซึ่งส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ คือความเข้าใจที่ว่าการเปลี่ยนไปเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิตินั้น มันหมายถึงการผสานรวมเอาอดีต ปัจจุบัน และอนาคต หรือศักยภาพแห่งความเป็นไปได้ของตัวเองเข้าด้วยกัน เพื่อกลายไปเป็นโลกแห่งความเป็นจริงใหม่ที่ชื่อว่า ปัจจุบันขณะ The Now ซึ่งภายในห้วงแห่งปัจจุบันขณะนี้ มันก็จะไม่มีช่องว่างใดๆ เหลือเอาไว้ให้กับกรรมเก่าจากอดีตชาติ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยภายใน ดี เอ็น เอ ของพวกเขาอีกเลย ซึ่งนี่ก็เป็นทางเลือกเสรีของคุณเอง มันก็ถูกขับดันด้วยเจตจำนงของคุณเองอีกด้วย ใครก็ตามที่มีทัศนคติ attitude ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยเจตจำนงด้านจิตวิญญาณอันบริสุทธิ์แล้ว ก็จะได้ย้ายเข้าไปสู่การเป็นมนุษย์โลกเวอร์ชั่นใหม่จริงๆ ผู้ซึ่งจะไม่มีกรรมเก่าจากอดีตชาติเหลือตกค้างอยู่เลย ซึ่งส่วนหนึ่งของกระบวนการนี้ก็คือ ความเข้าใจที่ว่าการเปลี่ยนไปเป็นรูปธรรมชีวิตหลากมิตินั้น มันหมายถึงการผสานรวมเอาอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เอาเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อกลายเป็นโลกแห่งความเป็นจริงใหม่ หากคุณสามารถชำระสะสางกรรมเก่าของตัวเองให้หมดไปได้ คุณยังคงเดินหน้าทำในสิ่งที่คุณเรียกกันว่า สิ่งที่ไม่ดีไม่งามอยู่ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังใช้ทางเลือกเสรีของตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองต้องถูกกรรมใหม่บีบบังคับให้ต้องเผชิญหน้ากับมัน จนหมดในปัจจุบันชาตินี้ เพราะว่าการสร้างกรรมใหม่ขึ้นมาในแบบที่ถูกถ่ายทอดจากภพชาติหนึ่งไปยังอีกภพชาติหนึ่งนั้น ตอนนี้จะทำไม่ได้อีกต่อไปแล้ว อีกครั้งหนึ่ง คำถามนี้เป็นคำถามของผู้ที่ต้องการจะวิเคราะห์พระเจ้า ซึ่งการพยายามที่จะวิเคราะห์พระเจ้า ภายในโลกแห่งความเป็นจริงที่อยู่ในมิติที่เป็นเลขโดดๆแบบนี้นั้น นับเป็นความคิดที่ไร้สาระอย่างมาก คุณสามารถที่จะวิเคราะห์ความรักได้ไหมล่ะ คุณสามารถที่จะไปตั้งกฎเกณฑ์ให้กับความคิดของทวยเทพได้ไหมล่ะ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้เสียทีว่า สิ่งต่างๆมันก็เป็นเช่นนั้นเอง หลายๆคนใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางโลก เพื่อที่จะเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยที่ไม่ต้องมีความรู้ความเข้าใจอย่างถ่องแท้เกี่ยวกับชิ้นส่วนต่างๆ ที่อยู่ในเครื่องจักรอันนั้นเลยด้วยซ้ำว่าพวกมันทำงานกันอย่างไร เพราะว่าถ้าเขาจำเป็นจะต้องรู้เรื่องนี้ซะก่อนแล้วก็ ก็คงจะไม่มีใครสามารถไปที่ไหนได้เลย เพราะว่าพวกเขาก็คงพากันติดแงกอยู่แต่กับการศึกษา ซึ่งหลายๆคนก็จะไม่มีวันเข้าใจด้วย อย่างไรก็ตาม คนจำพวกนี้ คือคนที่จะมีความรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นที่เข้าใจได้ในแบบสี่มิติของเขาเองซะก่อน เขาจึงจะยอมเลิกราแล้วไปต่อได้ สี่มิติอันได้แก่ความกว้าง ยาว สูง และกาลเวลาจากผู้แปลนะคะ เพราะว่าพวกเขาไม่สามารถเข้าใจมันได้ เขาก็จะกลัวมันทันที ซึ่งความกลัวที่ว่านี้ก็จะกักขังพวกเขาเอาไว้ให้อยู่แต่เดิม ให้อยู่แต่ที่เดิมๆตลอดชีวิต มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเข้าใจอย่างถ่องแท้ ในหลักเกณฑ์ ในหลักการพื้นฐานที่ว่ากลไกของพระเจ้าคือสิ่งสวยงามและมหัศจรรย์ อยู่กับคุณแล้วตลอดเวลา พวกคุณไม่เคยอยู่อย่างโดดเดี่ยวเลย คุณไม่เคยจำเป็นที่จะต้องไปกังวลเลยว่า พระเจ้าจะรู้จักสิ่งนี้หรือสิ่งนั้นหรือไม่ เพราะว่าพระเจ้ารู้ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่แล้ว และระบบนี้ก็เต็มไปด้วยความรักและสติปัญญาด้วย คราวนี้จงใช้ระบบนี้เพื่อก้าวต่อไปยังสถานที่อื่นๆ เสียตั้งแต่ตอนนี้ ก็เป็นคำตอบจากท่านไคออนนะคะ ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ